การสอบคัดเลือกนายทหารประทวนเพื่อปรับย้ายครองอัตราสูงขึ้น จ่าสิบเอก เป็นจ่าพิเศษ และสิบเอก เป็นจ่าสิบตรี ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พันเอกสฐิรพงษ์ อาจหาญ ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ สิบห้า พร้อมด้วย พันเอกพงเทพ แตงพลับ เสนาธิการกรมทหารราบที่ สิบห้า และนายทหารสัญญาบัตรของหน่วย ดำเนินการสอบคัดเลือกนายทหารประทวนเพื่อปรับย้ายครองอัตราสูงขึ้น จ่าสิบเอก เป็นจ่าพิเศษ และสิบเอก เป็นจ่าสิบตรี โดยดำเนินการการสอบคัดเลือก ดังนี้ หนึ่ง การทดสอบสมรรถภาพร่างกาย สถานีลุกนั่ง สถานีดันพื้น และสถานีวิ่ง สอง การทดสอบภาควิชาการ วิชาแบบธรรมเนียมทหาร วิชาความรู้ทั่วไป และวิชาเหล่าทหารบก เหล่าราบ สาม การสอบสัมภาษณ์ ณ กองบังคับการกรมทหารราบที่ สิบห้า ค่ายวชิราวุธ ตำบลปากพูน อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช